สวัสดีครับผมไมค์นะครับ วันนี้เราอยู่กับซีรีส์เมต้าจ๋านะฮะก็คือซีรีส์ที่จะมานำเสนอฮะ deck ใน format เจ็ดล้วนนะฮะที่จะสามารถเอามาให้เราใช้เพื่อคว้าดีเอ็นเอมาได้แบบไม่ยากเย็นนั่นเองอ่าแล้วก็วันนี้นะฮะพี่แบงค์ไม่ได้อยู่เปิดคลิปกับเรานะฮะแต่ว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนคอยถามคำถามในคลิปอยู่แน่นอนนะฮะซึ่งวันนี้แขกรับเชิญของเรานะก็ยังมีอยู่ก็คือ snow นะฮะจากร้าน nutcard ก็คือเขาเนี่ยล่าสุดเนี่ยเป็นแชมป์นะฮะงาน First Battle Challenge nutcard x cjr นะฮะที่จัดขึ้นที่ Mega Plaza เขาเนี่ยเล่น deck ซาเชียน V นะซึ่งเป็น deck มหาชนเลยเรียกเรียกว่ามีเยอะที่สุดนะฮะในการแข่งขันต่างๆ แต่ว่าเขาสามารถใช้ deck เนี้ยเป็นไปถึงแชมป์ได้นะฮะเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาอะมี trick หรือว่า decklist ของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะเขาถึงสามารถใช้ deck ที่คนใช้กันเยอะแยะเนี่ยไปสู่แชมป์ได้ครับผม
ครับผม snow นะครับจากร้าน nutcard deck ที่จะมาแนะนำวันนี้นะครับก็คือซาเชียนใน format Sword and Shield ครับ อ่าหลักๆนะครับคือซาเชียนครับสี่ใบจำนวนสี่ใบที่ต้องการใส่สี่ใบเนี่ยเพราะว่าเอามาเปิดตัวแรกบังคับ ถ้าเปิดได้จะดีมากๆ แทบจะชนะเลยใบต่อไปนะครับก็คือกาล่าเนียกับกาล่าเนียคิง อ่าใบนี้นะครับเอามาบวก damage ยี่สิบ เพื่อที่จะตีปัดเศษให้ถึง damage ที่เราต้องการนะครับ
อยากทราบว่าทำไมถึงใส่ถึงสองคู่อะ
เพราะว่าถ้าตกภัยแล้วเนี่ย เวลาเจอโปเกมอนที่มันเลือดเยอะกว่าสองร้อยสามสิบ
เกินสองสาม
ซาเชียนจะตีไม่ตายครับทำให้เราเสียเปรียบไปหนึ่ง turn ฟรีๆ เหมือนเราเสีย turn ให้เขา แล้วก็มียาเรลูตันครับ เอามา set top deck ครับ คือสมมติว่าเรามีบอสอยู่บนมือ แล้วเรากลัวเขาใช้มานี่ เราจะใช้ลิงเนี่ยในการเก็บของที่ต้องการจะเล่น turn หน้าไว้ top deck ส่วนที่ใส่สองใบเนี่ยเพราะว่ากลัวตกภัย ตัวต่อไปนะครับซามาเซนต้าวีตัวเนี้ยเป็น key card ครับ เวลาเจอกับดากะเพราเป็นตัวที่ช่วยได้ดีมากๆครับ ทั้งสามารถทำลายจี้พิเศษ แถมตอนตีไปแล้วเนี่ยไม่โดน damage ก่อนนะครับ ถอด Energy พิเศษนั้นก่อน Terror Energy จะสะท้อนไม่ได้ครับ ไปต่อไปวาตาชิรากะนะครับ เอาไว้เก็บ support ในหลุม เราสามารถเลือกทิ้ง Boss Order และเก็บใบนี้แทนได้ เพราะใบนี้ สามารถหยิบ support อะไรก็ได้ครับ ต่อไปนะครับไดโอโด VMAX กับ V ตัว V เนี่ย ถ้าเราแปลงเป็น VMAX ไม่ได้ ถ้าเจอซาเชียนด้วยกัน การใช้ท่า หนึ่ง โจมตี เก้าสิบ damage ถ้าอีกฝ่ายตีมา turn หน้าจะลบ damage ลง สามสิบ เลือดมีถึง สองร้อยยี่สิบ ซาเชียนโจมตีใส่ไม่ตายนะครับ แล้วพอแปลงร่างเป็น VMAX เนี่ยท่าแรกโจมตี หนึ่งร้อย ถ้าอีกฝ่ายเป็น basic โปเกมอนจะบวกอีก หนึ่งร้อย เมื่อเรามีเนียคิงอยู่บนสนาม มันจะเป็น สองร้อยยี่สิบ เอามาเพื่อเจอ Mirror Deck สองร้อยยี่สิบ จะตีกันตายพอดี ส่วน สี่ จี้ตี สองร้อยสี่สิบ ในกรณีที่ไม่มีเนียคิงแต่มีจี้เยอะ ต่อไปเป็นส่วนของ item นะครับ Quick Ball สี่ ต่อไปนะครับเป็น item สวมใส่ มีเครื่องรางยักษ์กับลูกโป่ง เครื่องรางเนี่ยใส่เพราะว่ามันบวกเลือด สามสิบ ครับ เพราะซาเชียนมันตี สองร้อยสามสิบ เลือดมีอยู่ สองร้อยยี่สิบ ถ้าแปะ Big Charm โดนตีมา สองร้อยสามสิบ จะเหลือ ยี่สิบ ไม่ตายในฮิตเดียวครับ ลูกโป่งเอามาถอยครับ ให้ซาเชียนมาหนีไว้ข้างหลัง แล้วเอาโปเกมอนตัวเด็กๆอ่ะไปแทงแทนครับ โจมตี สองร้อยสามสิบ เสร็จแล้วตีไม่ได้หนึ่ง turn เราใช้ลูกโป่งเอาซาเชียนกลับมาพักก่อนได้ครับ Metal Saucer ใบนี้คือใบหลักเลยครับ ที่ deck นี้จะต้องมี สี่ ใบ ห้ามใส่ต่ำกว่านี้เด็ดขาดครับ ไม่งั้นคุณอาจจะเสียเปรียบได้เลย เราสามารถ combo โดยการใช้ Quick Ball ทิ้งการ์ดเหล็กจากบนมือ จากนั้นเอาซาเชียนลงมาไว้ข้างหลัง แล้วก็ใช้ Metal Saucer แปะเหล็กจากสุสานที่ทิ้งไปกลับมาได้ครับ สับเปลี่ยนโปเกมอนอย่างที่บอกคือถ้าโจมตีของซาเชียนตี turn เว้น turn เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องสลับให้ debuff ครั้งนี้หายไปก่อนถึงจะตีได้ครับ สลับการ์ดพลังงาน ในกรณีนี้ถ้าเราเจอซาเชียนด้วยกันแล้วเราเผอิญตั้งไดโอโด วี แม็ก ได้ แต่ว่าไดโอโดไม่มีจี้ แล้วเรามีใบนี้เยอะๆ เราสามารถใช้ซาเชียนในการนำ Energy อะครับมาแปะแล้วใช้สลับพลังงานไปให้ไดโอโด ถ้าเราตั้งช้างหรือไดโอโด วี แม็ก เร็ว เราชนะอีกฝ่ายแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ถ้าเป็นซาเชียน เพราะเขาตีเราฮิตหนึ่งไม่ตายแล้วเราตีไม่เว้น turn ด้วย Great Ball นะครับ หรือ Super Ball ไม่มีอะไรมากครับ ใส่มาเปิดเจ็ดขำๆหาโปเกมอน ครับผม ต่อไปนะครับ งานวิจัยของศาสตราจารย์ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ format Sword and Shield บังคับใส่ สี่ ใบแทบจะทุก deck ครับ ถ้าไม่ สี่ ก็เสียเปรียบสุดๆครับแมรี่นะครับ การ์ดใบนี้เอาไว้ตัดการ์ดบนมือครับ อย่างเช่นเรารู้ว่าอีกฝ่ายมีบอสเขา search บอสมารออะไรประมาณนี้ครับ เอาบอสไว้ใต้กองเขาไม่สามารถ search ได้อีกแล้วครับ ใน format Sword and Shield ต่อไปเป็นคำสั่งของบอสครับ การ์ดใบนี้เนี่ยมีหน้าที่เอามาดึงโปเกมอนฝั่งตรงข้ามขึ้นมา ให้เราโจมตีครับ ส่วน Energy เหล็กนะครับ deck นี้นะครับเป็น deck ที่จำเป็นต้องใส่ Energy เหล็กเยอะมากๆครับ แต่ของผมเนี่ยผมเลือกใส่แค่ สิบสี่ ใบครับ เพราะว่าแค่นี้เนี่ยมันอยู่ในปริมาณที่ซาเชียนมีโอกาสเปิดเจอ สอง จี้ได้ปานกลางครับ ไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปครับ
เอ่อเพราะอะไรเราถึงเลือกใช้ deck ซาเชียน V ใน format Sword and Shield
หลักๆเลยนะครับ น้องเป็น tier หนึ่งครับ แล้วก็จริงๆอ่ะผมอ่ะชอบซาเชียนอยู่แล้วครับ เพราะว่าน้องเป็นเพศเมียเป็นผู้หญิง แล้วก็มีผมเปียเนี่ยชัดเจนเป็นผู้หญิงอ่าผมเลยเลือกเล่นใบนี้ครับ เท่ด้วย แรงด้วย สุดยอด
ต่อไปนะอยากถามว่าเราเล่นซาเชียนมาเนี่ยเราจะน่าจะรู้ดีแล้วว่าข้อดีข้อเสียหรือจุดแข็งข้อจำกัดของ deck เป็นยังไงบ้าง
ครับ ข้อจำกัดของ deck นี้หลักๆเลยนะครับ ไม่สามารถน็อกเอาท์โปเกมอนที่มีเลือดมากกว่า สองร้อยแปดสิบ ในครั้งเดียว ไม่มีโอกาสเลยครับ ไม่มีทางที่จะทำได้เลย พอซาเชียนเนี่ย max damage สองร้อยสามสิบ ไม่มีเพิ่มนะครับ ต่อให้มีเนียสสองใบ ผมใส่ สอง ใบนะ ก็โจมตีได้แค่ สองร้อยเจ็ดสิบ ครับ ไม่สามารถน็อกโปเกมอน วี แม็ก ได้เลยครับ ต่อให้เป็นช้างตี สองร้อยสี่สิบ ไม่มีการเพิ่ม damage ก็ทำได้แค่ สองร้อยแปดสิบ ไม่สามารถน็อกโปเกมอน วี แม็ก ได้เลยครับ ถ้าเจอ deck วี แม็ก เป็น matchup ที่เสียเปรียบสุดๆครับ สมมติว่าเป็นอินเทเลียนแล้วกัน เรามีซาเชียน สอง ใบ ใบแรกอยู่ข้างหน้า ใบที่ สอง อยู่ข้างหลัง เขาตีมา ร้อยหกสิบ หกสิบ มันจะเหลือเลือด หกสิบ กับ ร้อยหกสิบ turn หน้า เขาใช้คำสั่งของบอส แล้วตี ร้อยหกสิบเอาหกสิบ เราเสียสี่ไพ่ทันที แล้วเรา one hit เขาไม่ได้ ไม่สามารถแก้เกมได้เลย ถ้าเขาเล่นเร็วกว่า แล้วเราฆ่าเขาเนี่ย เขาเสียแค่สามไพ่เขาสามารถใช้โปเกมอน V ธรรมดา ยกตัวอย่าง deck อินเทเลียนเหมือนเดิม มีร่าง V คือลาปาร์ต V ถ้าสมมติว่าลาปาร์ต V ลงมา แล้วมีมอสโนแปดสี่จี้ มันจะตีได้ สองร้อยสิบ ถ้ามี Vitality Band หรือว่ามีการสะกิดจากซิกซากูลลงมาปุ๊บจะจิ้มอีกหนึ่งทำให้ซาเชียนเราเนี่ยตายทันทีนะครับ เพราะว่าเลือด สองร้อยยี่สิบ
ก็เป็น deck ที่ตึงมือเนาะลาปาร์ตอ่าอินทิเลียนลาปาร์ต
ใช่ สุดๆใช่ อีกอย่างหนึ่งก็ดากะเพราแต่ว่าดากะเพราเราค่อนข้างแก้ทางได้คือเรามีซามาเซนต้า
นั่นพูดถึงซามาเซต้านิดนึงที่เราบอกว่าแก้ทางเนี่ยคือยังไงเอ่ยใช้ยังไง
เอามายืนหน้าเลยครับ พอซาเชียนใช้ดาบไร้พ่าย แล้วเอา Energy มา จากที่เราบอกว่าจะย้าย Energy จากซาเชียนมาที่ช้าง จะสลับให้ซามาเซนต้าแทน ว่าซามาเซนต้าเนี่ยยืนกับดากาเพา วี Max ได้นานกว่ามาก ๆ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่รับ damage จากโปเกมอน วี Max เลย
แล้วก็ถ้างั้นข้อดีของมัน
ข้อดีของมันอ่าอย่างแรกคือน่ารักอ่าแล้วก็อย่างที่สองคือเร็วมากครับ โคตรเร็ว เร็วที่สุดที่สุดแล้วครับใน format นี้คือเริ่มเกมมา turn หนึ่งครบ สาม จี turn สองพร้อมตีได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับสำหรับ deck นี้
สุดท้ายแล้วอยากฝากข้อความอะไรถึงผู้ที่อยาก เล่น format Sword Shield โดยที่นำ deck ซาเชียนไปเล่นครับ
สำหรับคนที่อยากเล่น Format Sword Shield นะครับ แล้วก็จะเล่น deck ซาเชียนเนี่ย ผมแนะนำว่าพลิกแพลงเยอะๆนะครับ เพราะว่าตัว deck มันเนี่ยมีสล็อตเหลือน้อยก็จริง แต่ว่ายังสามารถพลิกแพลงเรื่อง Energy เรื่องการใส่สลับการ์ดพลังงานประมาณนี้ครับ
สุดท้ายแล้ว snow อยากพูดถึงอะไรบ้างเกี่ยวกับเกมการ์ดโปเกมอนในปัจจุบันไทย
เกมการ์ดโปเกมอนในปัจจุบันนะครับ เป็นเกมการ์ดที่ผมคิดว่ามีสังคมที่ดีมากเลยครับ คอยช่วยเหลือกันตลอดเวลานะครับ
สุดท้ายถ้ามีคนอยากมาเล่นกับ snow สามารถมาเล่นกับ snow ได้ที่ไหนบ้าง
มาเล่นได้ที่ nutcard เลยครับ เพราะว่าอยู่แทบจะทุกเสาร์อาทิตย์เลยครับ
เมกาพลาซ่าเนาะ
ใช่เมคาพลาซ่าชั้น ห้า ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณ snow มากนะคะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ